สวัสดีค่ะ มาเจอกับมังกรบิน หรือไดโนเสาร์บินได้กันนะ โอ้โหมังกรบินมาเจอกับไข่นะคะน้องๆรูปเร็ว นี่เขามาเจอไข่ด้วย เขาจะทำอะไรกับไข่หรือเขาจะกินไข่กันนะ โอ้โหเดินได้ไหม ฮู้ฮู้ โอ้ยเรามาช่วยมังกรบินแกะไข่ดูดีกว่า ว้าว นี่มันไข่ไดโนเสาร์จริงๆด้วย เพราะว่าข้างในมันมีลูกไดโนเสาร์ อันนี้มันเป็นทีเร็กนะคะน้องๆว้าว อ้าว อันนี้ไข่เปล่า ไข่ฟอแน่ๆเลย ตะดึม โอ้ไดโนเสาร์หัวค้อนตุ๊ดุม อ้าวอ้าว มันเดินได้นะคะน้องๆ แต่ว่ามันอยู่ในหญ้ามันก็เลยเดินไม่ได้ ตัวต่อไป ตรึง อ้าวไปไหนแล้วโอ้ยไดโนเสาร์มีหนาม ดู นี่ ไดโนเสาร์มีปีกเหมือนกันเลยนี่ เหมือนกันไหมคะน้องๆดู ดู อันนี้ไดโนอ้าวไข่ฟอ ว้าว แม่ไดโนเสาร์พาลูกไปดีกว่า อ้าว ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ยแย่แล้ว จะทำยังไงดีนะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เราบินไปก่อนนะ เราปล่อยพวกเจ้าไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าเราเอาเจ้าไปไม่ได้ ว้าว ตึงตึงตึง ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะไดโนเสาร์นี่บินหนีไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย